The difference between waterproof and water resistant.
Stepping out, it's Friday night.
สาวๆ รู้ไหมคะว่า waterproof กับ water resistant มันต่างกันยังไง เหมือนนาฬิกานะคะ ถ้านาฬิกา waterproof เนี่ยคืออุ๊ยน้ำหกใส่อะไรเนี่ย waterproof water resistant คือเราจะดำน้ำลงไป สิบห้า เมตร ยี่สิบ เมตร นาฬิกาไม่เสีย นั่นคือ water resistant แต่ถ้าเราใช้นาฬิกา waterproof ลงไปดำน้ำปุ๊บเนี่ยแตกทันที waterproof มันคือเหมือนกับโดนน้ำนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร ล้างหน้าในอ่างน้ำแล้วก็โดนน้ำนั่นคือ waterproof water resistant มันจะแบบกันถึงจุดหนึ่ง นั่นคือ the difference between waterproof and water resistant พี่ก็จะใช้เป็นบางอย่างที่เป็น waterproof นะคะ
I'm dreaming of, hey, the one that I can live without.
Kim Kardashian ทำให้การเฉดนี้เป็นสิ่งจำเป็นในชีวิต
Dance with you tonight, yeah, you close to me.
เราก็ได้โครงแล้ว เนี่ยจริงๆเวลาออกไปทะเลหรืออะไรเนี่ย อันนี้ก็คือใส่ทาอายไลเนอร์อะไรก็ค่อนข้างจะจบแล้วตรงนี้ แล้วก็พี่กล้าการันตีว่ามันจะไม่หลุดไปไหน products พวกนี้มันค่อนข้างเข้าไปที่ผิวเรานะคะ แต่วันนี้เราต้องสวยนิดนึง เราเลยจะเพิ่มสีสันเข้าไป
Who is she to me? I'm gonna tell you right now, 'cause she's the one.
พี่ก็เป็นคนไม่ชอบทาแป้ง so นี่มันก็คือเหมือนแป้งของเราสุดท้าย
Hey, the one that I can live without. Uh, she's the one I'm thinking of. Hey, the only one I'm thinking of. Hey, she's
น้องค่ะ เดี๋ยวพี่ก้าจะพาไปพิสูจน์ว่าหน้าพี่ก้า waterproof หรือ water resistant ค่ะ
Time after time after time, I'm wondering who is she to me.